สวัสดีครับ แล้วก็ขอต้อนรับเข้าสู่รายการแตกต่างเหมือนกันชาเลนจ์นะครับ ในคลิปนี้นะครับเราจะมา รีวิวรางวัลกันนะครับสำหรับผู้โชคดีนะครับที่ทำคะแนนเก็บได้สูงสุด 10 อันดับแรกนะครับ ประจำเดือนสิงหาคมนะครับ โดยมีทั้งหมด 10 รางวัลด้วยกันนะครับ โดยเดี๋ยวเราจะมาให้ดูกันทีละรางวัลเลยนะครับ รางวัลที่1นะครับสำหรับผู้ที่ทำคะแนนสูงสุดนะครับ จะได้รับเป็นตัวเครื่องชงกาแฟเครื่องทำกาแฟนั่นเอง Coffee Maker นะครับ กล่องใหญ่มากเลยนะครับ ยี่ห้อ เซฟฟ่าสมาร์ทโฮมนะครับ เหมาะกับการทำกาแฟกินนะครับ ตอนเช้ามากเลยนะครับ อันนี้มันซีลสติกเกอร์มาไม่ได้แกะนะครับ ไม่ได้แกะให้ดูนะ ข้างในมีนะครับ หนักมากเลยสำหรับผู้โชคดีนะครับที่1นะครับ รับไปเลย แล้วก็อันดับ2จะได้เป็นหม้อต้มไฟฟ้านะครับ มีเออร์นะครับ รับประกัน2ปีเนาะ อันนี้น่าจะแกะ อันนี้แกะได้ อันนี้เขา ไม่ได้แปะอันนี้มานะครับ อันดับที่2จะได้เป็นหม้อไปเนาะ หม้อต้มไฟฟ้านะครับ ใบใหญ่อยู่นะ ใบใหญ่ นะครับ อันนี้รางวัลที่2นะครับผม อันนี้จะไม่ค่อยสะดวกนิดนึงนะ เพราะว่าถ่ายคนเดียวจับคนเดียวนะครับ แล้วก็รางวัลที่3ครับ เป็น หม้อเขาเรียกว่าอะไรอะ เป็นกระติกน้ำไฟฟ้าเนาะ เอาไว้ต้มน้ำกินเหมือนกัน แต่อันนี้จะใช้ได้แค่ต้มน้ำอย่างเดียวนะครับ เดี๋ยวแกะให้ดู อันนี้เขาไม่ได้ซีลมาเนาะ อันนี้คือรางวัลที่3ของเรา ใบใหญ่มากครับ มีฐานให้ แล้วก็มี ตัวยกไม่ขึ้น ปึ๊บ นะ มี อันใหญ่อยู่นะ เป็นหม้อต้ม เป็นกระบอกต้มน้ำนะครับ แล้วก็อันนี้รางวัลที่3นะครับ สำหรับผู้ที่ทำคะแนนได้สูงสุดลำดับที่3ประจำเดือนสิงหา นะครับผม 3รางวัลแล้ว ต่อไปรางวัลที่4นะครับ รางวัลที่4จะเป็นตัวนาฬิกานะครับ นาฬิกาสีดำนะ สีสวยมากเลย นะครับ นาฬิกามองไม่ค่อยชัดเลย นี่ให้ดูใกล้ๆนะครับ เป็นแบบเข็มนะครับ หน้าปัดสวยมากเลย อันเล็กกระทัดรัดนะครับ เหมาะมากๆเลย นะครับ สำหรับผู้ที่ทำคะแนนได้อันดับที่4จะได้เป็นนาฬิกาสีดำ2เรือนนี้นะครับผม แล้วก็ลำดับที่5ครับ จะได้เป็นนาฬิกาเหมือนกัน นะครับ 2สีนะ สีทองกับสีแบบพิงโก สีชมพูสวยมากเลย นะครับ สำหรับผู้โชคดีที่ทำได้คะแนนอันดับที่5นะครับ จะได้เป็น นาฬิกา2คู่นี้นะครับ สายสวยมากนะสายสวยมาก แล้วก็ต่อไปลำดับที่6ครับจะได้เป็นนาฬิกาคละแบบนะมี2แบบมีสีดำนะครับของผู้ชายแล้วก็คิตตี้เหมาะกับผู้หญิงนะครับหน้าจอ LED นะหน้าจอ LED อันนี้เป็น LED นะครับ อันนี้ลำดับที่6จะได้ไปนะครับเป็นนาฬิกาคู่นี้นะ แล้วก็ลำดับที่7ครับจะได้เป็นลำโพง2แบบเลย ลำโพงนะครับเป็น รูปมินเนี่ยนน่ารักมากแล้วก็เป็นลำโพงอันเล็ก2อันคู่กันอย่างนี้นะครับ สวยมากอันใหญ่มากเดี๋ยวแกะให้ดูนิดนึงแล้วกันไปแกะได้ อึ๊บนี่น่ารักมากอันดับที่7ได้เป็นลำโพงนะครับมินเนี่ยนนะ มินเนี่ยนกับลำโพงเล็กลำโพงเล็กเขาไม่แกะแล้วกันเนาะ ลำโพงเล็กเขาไม่แกะนะครับ อันนี้ลำดับ7นะครับ แล้วก็อันดับ8ได้ลำโพงเหมือนกันเป็นลำโพงกับหูฟังครับ ลำโพงเป็นลายนี้ ลาย หมีสีชมพูสีเขียวเป็นหมีหรือเปล่าไม่รู้อะตัวอะไรไม่รู้จักเหมือนกันนะครับแล้วก็ เป็นหูฟังนะครับ มีกล่องใส่ให้ด้วยนะมีกล่องใส่หูฟังให้ด้วยแล้วก็มีหูฟังสีดำให้ด้วย เซตนี้คุ้มมากสำหรับ ผู้โชคดีรางวัลที่อันดับที่8นะครับ ลำดับที่8กล่องหลุดแล้ว อันดับที่8จะได้ชุดนี้2ชุดนะครับ2ชุดคู่กันเลยลำดับที่8ลำดับที่7ได้อันนี้ลำดับที่8ได้อันนี้นะครับ แล้วก็ลำดับที่9ลำดับที่9นะครับ นี่ชุดนี้เลย ลำดับที่9ได้เป็นกระเป๋าใบใหญ่1ใบนะครับ เป็นกระเป๋าใบใหญ่เลยนะครับมีซิปให้นะหนามาก หนามากแข็งแล้วก็หนามากนะครับทนทานแน่นอน แล้วก็ได้กระเป๋าผ้า1ใบนะครับเป็น2ใบนะครับสำหรับ รางวัลที่9นะครับใครทำคะแนนได้ลำดับที่9ได้เป็นเซตกระเป๋าอันใหญ่1อันเล็ก1นะ2ชิ้น นะครับ แล้วก็อันดับที่10ครับลำดับที่10ได้2ชิ้นนะ เป็นกระเป๋าลายคิตตี้น่ารักมากนะครับอันดับที่10นะครับผม คลี่ให้ดูใบใหญ่นะครับมีช่องใส่2ช่องนะครับหนามากนะ แล้วก็ หูฟังสีชมพูอันนี้ก็น่ารักมีกล่องใส่ให้เหมือนกันนะแล้วก็มีหูฟังให้นะครับสีชมพู ได้2แบบนะครับ ลำดับที่10ได้2ชิ้นนะครับ แล้วก็ จบคลิปการรีวิวเท่านี้นะครับแล้วก็ขอให้ผู้เล่นทุกท่านนะครับทำคะแนนให้ได้สูงสุด10อันดับแรกเพื่อรับรางวัลเหล่านี้นะครับขอย้ำว่าทางแฟนเพจเรานะครับส่งรางวัลฟรีทั้งหมดนะครับทั้งค่าส่งทั้งค่าของเราไม่เก็บ เงินสักบาทนะครับสำหรับผู้โชคดีนะครับขอบอกไว้ก่อนว่าฟรีทุกอย่างจริงๆถ้าใครสนใจมาร่วมเล่นเกมได้นะครับและก็อาทิตย์นี้เราปล่อยคลิปไปแล้วนะครับสำหรับ คำถามชุดที่1ประจำเดือนสิงหาคมรอบแรกนะครับ ทำครบ4เดือนใครได้คะแนนสูงสุดรวมกันมารับรางวัลได้เลยนะครับขอให้ผู้เล่นทุกท่านนะครับเล่นทุกสัปดาห์เลยจะได้เก็บคะแนนได้เยอะที่สุดนะครับแล้วก็ขอจบเท่านี้นะครับ10รางวัลนี้อาจจะเป็นของคุณก็ได้สวัสดีครับ